โอ้ยเดินเบิดมือก็ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ นุ่มแฮงค่ะ อหลีทั้งรูปแฮงสวย สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกามาย่างงานเป็นมื้อเปิดงานเนาะพี่น้องเริ่มวันที่ยี่สิบสี่ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเนาะมื้อนี้ค่ะเป็นมื้อเปิดงานพี่น้องเบื้องข้างหลังสวยมาก มื้อนี้ก็เลยว่าสิพากันมาเลาะกับเอ้ยหมีเนาะน้องโตเกียวก็สิไปหาซื้อรองเท้าเลยพี่น้องเพราะว่ารองเท้าตัวนี้แบบเวลาย่างหลายมันก็บ่บ่บ่อยากอันนั้นปานใดนะมันเมื่อย เลยสิหารองเท้าที่สูงๆแบบนี้แหละ แต่ว่าเอาเป็นเกือบซุปนะพี่น้องเขาสิไปหาเบิ่งมื้อนี้เนาะนี่รองเท้ามันสูงมาก แต่ก็คักพี่น้อง ชอบมากรองเท้า เอฟ ซี ซื้อให้ป้าวันนี้สิพากันไปเลาะเบิ่ง เอ้ยมีเพิ่นว่ามีนักร้องมามื้อนี้มองได้เอ้ยมีที่ว่ามีอันป้ายนี่นี่ว่าใครมาเนี่ย มาดูสิ เดี๋ยวพี่น้องนี่งานนี่เอิ้นสื่องานอย่าง งานชมโขงสีสันประกายแสงนี่ ใครมาบ้างเนี่ยมาดู มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่ โอ้ วันนี้ไม่มีใครมานะ
วันนี้ไม่มีใครมา
เออวันที่เศร้า เศร้าเศร้าเก้านี่พี่เสดิร์ด สามสิบกองห้วยไล่แล้วก็เตาผู้สิน สามสิบเอ็ดแคททีเรียอิงลิชแล้วก็ปีเตอร์คอปวสันพี่น้องโอ้มื้อนี้ค่ะ เป็นมื้อเริ่มแต่ว่าบ่มีนักร้องมาเนาะ อืมแต่ว่าแบบเพิ่นก็จัดเต็มแสงสีเสียงพี่น้องนี่ สีสันประกายแสงพี่น้องอุ้ยงามสวยมากป้าสิไปเลาะเบิ่ง ก็มีลงพี่บ่ หรือว่าไปริมโขงก่อนเนาะ เออขอพรก่อน ไปบูชาดอกไม้ก่อน อืม ไปเฮาสิพากันไปขอพรก่อนสิไปเลาะ ตรงไหน ปักก่อนแล้ว ขอพรแล้วเราก็สิพากันไปเลาะเบิ่งงานเลยเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะไปไปกันเลย ตื่นเต้นจังเลยว่าจะเป็นยังไง อ้าวทำไมตรงนี้ไม่มีอะไร อู้เพิ่นอยู่พุ้น ไฟน่ะ อยู่วางประตูอัน หน้าด่านเฮือบุพี่น้อง สุดอันนี้ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย พี่น้อง น่ารักจังเลย ตัวเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ยหมวกอันนี้ก็น่ารักอะ
เราไปเรามากครับขึ้นมานอนของว่ามาเป็นเบิร์ดเหรอ
ดูน่ารักไหม พี่น้องจะแพง มีกระจกไหม สีไหน สีไหนดี นี่เหรอ นี่เหรอ
ของเด็กเออ
มีกระจกไหมพี่ แบบจับนะ
อ่าเดี๋ยวจับ
อ๋อ ผิด
ของคนคนใหญ่เจ้าบาท
เอา
คนใหญ่
เดี๋ยวลองตัวนี้ ตัวนี้
สีนี้ก็ได้ สีนี้ก็ได้
สีนี้เหรอ ว่าสีนี้ ลองตัวนี้เนาะ
สีนั้นเข้ากับเสื้อ
เหรอ ไง เอาสีนี้โอ้มันปิดตรงนี้ นี่เหรอ
อุ่นไหม
เอาสีนี้ดีกว่า เข้ากับทุกชุด อืมเอาสีนี้แหละร้อยเก้าเก้าหรอ
อันนี้ใบละสองร้อยครับ
หรอ
ถ้าเป็นร้อยเก้าจะเป็นตัวนี้นี่สองร้อย
อ๋ออันนี้สองร้อย ว่า ว่าจะซื้อรองเท้าได้หมวก มันอุ่นนะพี่น้องอันนี้นะ คือหาซื้อไปซักก่อน หาซื้ออยู่ลาวนะมันแบบ มีแต่ในออนไลน์แต่ยามันบดตรงปก มาเห็นอยู่นี่ก็เลยแบบคัก อันนี้อะไรอ่ะ ถุงใส่มือเหรอ
ปอกแผลหรือเปล่าอ๋อ
อะไรเหรอ ใส่คอ โอ้ผ้าพันคอ แต่อันนี้หาพันคอได้พร้อมพี่น้องเดี๋ยวใส่ให้ดู น่ารักอ่ะ โอ้นี่ไงกระจกโอ้กระจกร้านนี้เหรอเนี่ย
ร้อยเดียวครับ
อยู่นี่หมวกเต็มเลย เดี๋ยวถอดออกก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้ซัก <laughs> ใส่ถุงไว้ก่อน
แล้วป้าเล็กจะขายที่ตรง
คริสต์มาสพรุ่งนี้อ่ะ มองหากระจกหนึ่ง ของเด็กหรือเปล่า เหมือนไหม นี่เหรอ เหมือนของเด็กหรือเปล่า คือของเด็กน้อยเนาะพี่น้องอันนี้นะ ไม่เอา ปะ หยิบสาวซุกพี่น้อง อุโมงค์ไฟ ป้าสวยมาก เนี่ย ว่าสิไปซื้อรองเท้าก่อนกันเนาะพี่น้อง มาเจอมองนี่ก่อนสิเลาะไปฮอต สุดนี่เลยก็สิออกไปซื้อรองเท้าเนาะ ไป เงิน ว้าคนหลายขนาดเลย อยู่ทางหน้าเนาะ สวยมาก เหมือนแบบ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งพี่น้อง งามขนาด นี่ไงโลกใบใหม่ โลกแฟนตาซี เพิ่นห้ามอย่างอันนี้ ห้ามจับ ระวังไฟดูด หม่องถ่ายรูปนี่พี่น้อง
กดเร็วแล้วก็ แล้วก็เกียร์มันอ่ะ คือนิ้วน้องค่ะไม่ถึงด้วยซ้ำ
วันนี้ไม่มีใครกัด มีแต่รองเท้ากัด อู้เวทีเขาดาววันที่ เสาเก้าเนาะเสาเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดมีนักร้องมาพี่น้องมองนี่ หอนาฬิกา
เลยเอาอ่ะ แบบนี้เลยแบบนี้เลยเนี่ย ต้องน้
ดูน้องหมาคริสต์มาสคริสต์มาสไปแล้ว พี่น้องน้องหมาใส่ชุดคริสต์มาสมีไฟยิบยับยิบยับ <laughs> ไปแล้ว
ตัวนี้คู่หกสิบบาทจ้ะ
แบบยาวๆเนี่ย อยากได้สีขาวอ่ะ
ห้าคู่ร้อยครับ
นี่เหรอ สีนี้เหรอ เออเอาสีนี้แหละสะ
ตัวนี้นะครับ หกสิบบาทจ้า
ว้ามองนี้เฮงสวยถ่ายรูป สวยมาก เนี่ยถ่ายตรงไฟ อุ้ยทางลูกเฮงสวย สลังเฮโย <laughs> พี่น้องมาดูตรงนี้ก่อน ก่อนสิถึง ก่อนสิฮอนฮานรองเท้านะพี่น้องแวะหลายที่ขนาดเลย อุ้ยเขาจะถ่ายรูปออกก่อน <laughs>
แล้วไม่ออกมาลูก
โอ้ตรงนี้สวยมาก เป็นดาว ฟ้าไผ่ที่มักถ่ายรูปนะเนาะพี่น้อง มาถ่ายรูปมองนี้เนาะมองไฟนี่งามงาม สวยมากปะเราเอาทางนี้ ดอกไม้อันนี้ก็น่ารัก เนี่ย น่ารักอะ ดอกไม้ลมพี่น้อง น่ารักมาก มาดูรองเท้า อยากได้ตัวสูงๆแบบนี้
ลูกค้าลองสวมดูเลยนะครับ เดี๋ยวดูไซส์ให้ทีนึงนะครับ ลองดูเลย
เออเออ มีแต่แบบนี้นะ ไซส์อะไร สามสิบแปด เดี๋ยวลองซุปเบิ่งเนาะพี่น้อง เออ มันไม่นุ่มเท่าไหร่นะ แข็ง เขาเซลล์ร้อยเดียว สุดยอดมาก ดีนะที่ไม่ซื้อคู่นั้นเพราะว่ามันแข็งลองแล้วมันแข็ง ร้านนี้มีแต่ชุดสวยๆเนาะ มีแต่ชุดสวยๆไม่รู้จะใส่ไปไหนหรอก พี่น้อง บ่ฮู้สิใส่ไปใส่ชุดงามๆแบบนี้หั้นนะ เนาะงามเกิน อู้อันนี้ก็สวยสีแดง ไม่เป็นไรแค่ชมก็พอแล้ว ปะ เลาะไปทางนี้ พี่น้องรองเท้าพี่อยากได้อีกคู่หนึ่งไว้ให้แม่ใส่มันนุ่มอ่ะเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันแม่ใส่เบอร์อะไร
เบอร์ เท้าเท่ากันเลย
อ๋อเอามานี้สั่น
อันเดียวกันบ่พี่อันนี้ พี่น้องนี่น่ารักอ่ะ มันนุ่มคักได้แบบลองเดินไปแล้วอู้มันสบายอ่ะ ไว้ให้แม่ใส่อยู่บ้าน
ได้เดี๋ยวอันใหม่ให้
ไซส์อย่างพี่
สามสิบเก้า
โอเคสามสิบเก้า เพราะว่า แม่มักใส่รองเท้าสูง
อืมเราคนมักใส่สูงๆเนาะ
ๆแม่นจ้ะ
แต่เราก็อยากให้เรานุ่งนำเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าเอาเอาบัดนี้
<laughs> ใส่สบายแล้วตอนนี้พี่น้องได้มาอีกคู่หนึ่งเอาไว้ให้แม่ใส่อยู่บ้านเพราะว่า อุ้ยน่ารักจังเลยเพราะว่าแบบแม่หวาเหรอนะแบบ หน้าฝนหรือว่าแบบอหย่างนะพี่น้องเพิ่นมักใส่รองเท้าสูงอืมไว้ใส่อยู่เฮือนนี่ นุ่มคักคือเฮากดแบบนี้ค่ะมันสิบ่นุ่มแต่เฮาเวลาเฮาใส่เฮาเดินนะอุ้ยนุ่มคัก อหลีอยากให้เอิ้มมีใส่ ลองเบิ่ง นุ่ม อืม สูงคักอีกน้องโตเกียวอยากได้รองเท้าแบบนี้แหละสูงๆ เพราะว่าเวลาเราใส่กางเกงยาวๆนะพี่น้อง ผู้หญิงนะต้องมีรองเท้าสูงๆสักคู่เวลาใส่กางเกงแล้วมันจะสวย ไม่ซื้อดูอย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียว <laughs> เขาเขาจะเข้าดาวตรงนี้ <laughs> สวยเนาะงามเนาะ โอ้ยเดินเบิดมือก็ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ นุ่มแฮงคัก อหลีตอนขามาค่ะรู้สึกแบบโอ้ยเมื่อยรองเท้ามันแบบมันกัดนะพี่น้องแบบส้นสูงเขาไว้ใส่แบบชั่วคราวเนาะไม่ได้ให้เดินทั้งวันค่ะนะ อืมไปะ
มีมีแต่อะไร
อ้าว
โอ้นั่งลง
หนูคริสต์มาสหนูคริสต์มาส โอ้น่ารักจังเลย <laughs> เออ มารวยตัว ตัวเมียนะไม่ใช่ตัวผู้ <laughs> อันนี้ก็ตัวเมีย
ก็เป็นเด็กเรียบร้อยอ่ะ
<laughs> อืม
สีสูบ่ได้ก็ไปเปลี่ยน
ปูปูปูหลายปูปูปู สวยมากพี่น้องมุมนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เป็นมื้อเริ่มวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดมีนักร้องมาเนาะพี่น้องอู้ยคือสิคักขนาดเลย มุมถ่ายรูปหาหลายหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อสบายดี บ๊ายบาย